พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีที่คนไทยมีเรื่องให้ระลึกถึงมากมาย บางคนระลึกถึงทีวีจอตู้ที่ใช้รอดูละครที่ชื่นชอบ
สามหนุ่มสามมุมทุกวันเสาร์
จะต้องมาอยู่หน้าจอทีวีเพื่อดูพี่น้องสามคนนี้
บางคนระลึกถึงซาวน์อะเบาท์และเทปคาสเซ็ต
ฟังบ่อยๆ ถ้ามันยืดก็ต้องใส่ช่อง freeze จะทำให้เทปหายยืด
บางคนระลึกถึงการถ่ายรูปจากตู้สติกเกอร์
มีหนังสือสติกเกอร์ที่เราสามารถเอาไปแปะแล้วโชว์เพื่อนกันเป็นเหมือน friendship book อะ
บางคนระลึกถึงเพจเจอร์ที่ใช้ส่งข้อความจีบคนที่ชอบ
สิ่งที่มันยากที่สุดคือการที่เราจะต้องก้ำกลืนแล้วก็คุยกับโอเปอเรเตอร์
Hello.
คิดถึงแนนจังเลยรักนะคิดถึงจนแทบทนไม่ไหวทุกลมหายใจมีแต่เธอและโอเปอเรเตอร์ ทุกลมหายใจเลยเหรอคะ เขินนะไม่ใช่ไม่เขิน
และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ ที่ถึงแม้คนไทยทั้งประเทศจะไม่อยากระลึกถึงแต่ก็ไม่สามารถลืมได้ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ วันที่ต้มยำกุ้งไม่ได้เป็นแค่อาหารประจำชาติแต่กลายเป็นวิกฤตแห่งชาติเพราะรัฐบาลประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ห้าสิบหก Finance ต้องปิดตัวลงเงินไทยในตลาดโลกมีมูลค่าต่ำสุดเป็นประวัติการณ์
ประเทศไทยล้มละลายครับหนึ่งเหรียญสหรัฐจาก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็กลายเป็น ห้าสิบหกบาทห้าสิบ ผู้ประกอบการก็ล้มกันระเนระนาดผมเองก็หนึ่งในนั้นหดหู่มากที่สุด
นักศึกษาจบใหม่ไม่มีงานรองรับคนตกงานล้นประเทศ
ผมได้ไปทำเป็นพิธีกรจนวันหนึ่งหัวหน้าใหญ่ของทีมรายการบอกเออรายการเลิกแล้วนะคือบริษัทเจ๊งอ่ะอ้าวแพ้แตก
นักธุรกิจหลายรายมีหนี้เพิ่มเป็นเท่าตัวไม่มีใครอนุมัติเงินกู้จนทำให้เข้าสู่สภาวะเครียด
ไอ้นั่นคือภาพปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยนึกมาก่อนถ้าใครอยู่ในช่วงเวลานั้นจะรู้ว่าก่อนปี สี่สิบ เนี่ยมันจะมีมนุษย์ทองคำของวงการการเงิน ที่คุณเคยได้โบนัส สามสิบหก เดือน แล้ววันวันหนึ่งที่สถาบันเงินปิดตัวมันก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งที่แก้ปัญหาด้วยแบบคิดจะฆ่าตัวตาย
หนังสือพิมพ์เนี่ยซื้อมาแทบไม่อยากอ่านเหมือนแพ้สงครามเลยนะฮะดูซึมเศร้าแล้วก็จะมีรูปตึกที่สร้างแล้วก็มีแต่โครงสร้างอยู่เต็มไปหมดเลยตึกเนี่ยยังหลงเหลือมาจนปัจจุบัน
คือว่ามีวันหนึ่งพี่เก้งเขาก็ไปเห็นรูปของตึกสาทรยูนิคมันอยู่ในเว็บไซต์ของฝรั่งแล้วฝรั่งก็เขียนถึงว่า Bangkok Thailand Ghost Tower
รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าตึกที่ถูกทิ้งร้างไป ยี่สิบ ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ผมว่ามันเป็นเหมือน อนุสาวรีย์ของปี สี่สิบ สองห้าสี่ศูนย์เนี่ยฮะผสมผสานระหว่างสิ่งที่สร้างโดยคนนะกับสิ่งที่ผ่านยุคสมัยผ่านเวลามีความเก่ามีความน่าสนใจมันที่ ทำให้ตึกนี้มันดูมีเสน่ห์
และนี่จึงเป็นที่มาของภาพยนตร์เขย่าวขวัญเรื่องใหม่จาก จี ดี เอช ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวิกฤตแห่งชาติในครั้งนั้นภาพยนตร์ที่จะทำให้เราได้ย้อนกลับไประลึกถึงฝันร้ายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อีกครั้งภาพยนตร์จากฝีมือผู้กำกับลัดดาแลนด์โดยมีตึกร้างแห่งนี้เป็นหนึ่งในตัวแสดงนำ